จริงๆที่มาถึงวันแรกก็มีรู้สึกว่ามีฝนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นแต่ว่า พวกเราก็พยายามปรับตัวเพราะว่าช่วงก่อนที่จะมาที่นี่ก็บ้านเราก็มีฝนตกได้ลงทีมหรือได้ซ้อมกับสนามที่ฝนตกแฉลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเราค่ะ
พูดถึงคู่แข่งค่ะ สิงคโปร์ค่ะ เราจะเจอกับเขาในเกมแรกค่ะ
จริงๆหมายว่าคู่แข่งทุกทีมที่เราจะเจอเนี่ย น่ากลัวทุกทีมเลยเราไม่รู้เราไม่ได้เจอสิงคโปร์เนี่ยมานานมากแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นเป็นยังไงซึ่งอย่างที่บอกก็คือเกมแรกมักยากเสมอแต่ว่าเราก็มีวิธีการเราก็ฝึกซ้อมมาพอสมควรก็ยังเชื่อมั่นในทีมค่ะว่าจะเก็บ3คะแนนแรกแล้วก็ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ฝากถึงแฟนบอลให้กำลังใจพวกเราหน่อยค่ะ
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคอย เป็นกำลังใจเชียร์ฟุตบอลหญิงน่าจะมีถ่ายทอดสดยังไงก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พวกเราเยอะๆนะคะ